สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ในตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทคโนโลยีเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณเข้ากับหน้าจอระบบสัมผัสคมชัดระดับ เอช ดี ด้วยหน้าจอ Infotainment Display ขนาด เก้า นิ้วของ ISUZU D-Max และ All New Mu X ไม่จำเป็นต้องใช้สาย ยู เอส บี ก็ได้ครับ เพียงคุณจับคู่ iPhone ของคุณเข้ากับ Bluetooth ในรถ ก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Google Map นำทาง หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีใน iPhone รวมทั้งการรับสายหรือโทรออก ในการจับคู่ Bluetooth ก็ดูนิดนึงนะครับ ว่าไม่ได้ไปจับคู่กับ Bluetooth ของรถคันใกล้ๆ ซึ่งถ้าไม่มีความผิดพลาด หน้าจอจะตอบสนองทันที และแม้จะ sync อยู่กับระบบ Apple CarPlay หน้าจอก็ยังพร้อมต่อการทำหน้าที่อื่น เช่น แสดงภาพของกล้องมองหลังได้ตามปกติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง สะดวกสบาย คล่องตัวและปลอดภัยในการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถยนต์ ที่สำคัญต้องขับรถด้วยความไม่ประมาทครับ สวัสดีครับ